นี่คุณเป็นใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ ฉันบิวตี้นะคะ เป็นเลขาท่านประธานนะคะ คุณคือท่านประธานคนใหม่สินะคะ
ใช่ งั้น งานแรกที่ผมจะมอบหมายให้คุณเนี่ย ไปเอาบัญชีรายรับรายจ่ายย้อนหลังสองปีมาให้ผม ขอเป็นเอกสารตัวจริงหมดเลยนะ
เออแต่ว่า เอาทั้งหมดเลยเหรอคะ มันเยอะมากนะคะ มันจะใช้เวลานานนะคะ
ผมไม่ได้ถามว่านานไหม ผมบอกให้คุณไปจัดการ
ค่ะ
เอาไว้ไหนวะ
สวัสดีครับท่านประธาน
เฮ้ย เข้ามาทำไมวะ ทำไมไม่เคาะประตูก่อน ไม่พกมารยาทมาด้วยได้ไงฮะ
เอ่อผมผมเห็นประตูมันเปิดอยู่นะครับก็ว่าจะมาทักทายท่านประธานคนใหม่เออว่าแต่หาอะไรอยู่ครับเนี่ยให้ผมช่วยนะ
ไม่ต้อง มือแกมันสกปรก เอกสารนี่มันสำคัญมากเลยเว้ย
ผมล้างมือแล้วครับมาช่วยหาดีกว่ามาหาตรงนี้นะครับจะได้หาง่าย
ไม่บอกว่าไม่ต้องไง
ผมช่วยครับ
เอามาดิ
ช่วยครับ
บอกว่าโอ๊ย เห็นไหม แกทำเละเทะขนาดไหน ออกไปเลยไป ออกไป ออกไปเลย ไป
ครับครับขอโทษครับ
โอ้ย เราก็พอขยะเอ้ย ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริง ไหนดูสิ ว่าใช่ซองนี้หรือเปล่า เฮ้ย ใครมาเล่นพิเรนอะไรแบบนี้วะ อย่าเจอตัวนะ